สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางครบบน เลขเด่นแบบหกตัวนะครับ สูตรนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้ทุกท่าน เจอมาก็นำมาแบ่งปันส่งต่อคุณผู้ชม งวดก่อนแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ก็มาครบอยู่นะครับ มีสอง มีสี่ แล้วก็มีหก สำหรับงวดใหม่นะครับ สิบหก กรกฎาคม เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก ทุกท่าน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก แนวทางครบบนนะครับ เลขเด่นแบบหกตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสองตัวเหนือใต้นะครับ สูตรคำนวณของแอดฝน งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ แอดฝนคำนวณได้แปดกับเก้า ก็จะมีเลขเก้านะครับ ทุกท่านลงไปด้านล่าง หวยออกสองสี่หกเก้าหนึ่ง ส่วนแนวทางงวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สามกับสี่นะครับ สามกับสี่ แนวทางเด่นสองตัวนะครับ มาได้หมด ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ แนวทางของแอดฝน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียวนะครับ ของแม่บ้านสายมูทุกท่าน งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ ได้แนวทางงวดเก่า ของอาจารย์มาด้วยก็คือใบฝั่งทางซ้าย เด่นล่างตัวเดียว เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขหนึ่งทุกท่าน หนึ่งก็เข้านะครับ หวยออกเก้าหนึ่ง ส่วนแนวทางงวดใหม่เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขหกทุกท่าน ได้เลขหกนะครับ มาลุ้นกันหกจะมาไหม แนวทางเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียว ของแม่บ้านสายมูนะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นขนมไทยของเจ้นกขอกอดฝัน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์กับห้าทุกท่านศูนย์กับห้า วันที่จะอยู่ด้านบนนะครับสิบหกเดือนเจ็ด ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบล่างสี่ตัวของแอดบนดินแผ่นฟ้า งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์ไม่มีเลขเก้านะครับทุกท่าน หวยออกเก้าหนึ่งแนวทางของอาจารย์นี่มีเลขหนึ่งนะครับหลุดไปอยู่ตำแหน่งหลักหน่วย สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ สูตรของอาจารย์คำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งสองทุกท่านเก้าศูนย์หนึ่งสอง เป็นแนวทางสิบล่างแบบสี่ตัวถ้าชอบตัวเลขชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ก็ สามารถเก็งได้หมดนะครับ แนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้า สิบล่างแบบสี่ตัว ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางบนมาตัวของแอดระเด่นนะครับเลขเด่นแบบสองตัว งวดที่ผ่านมาแอดระเด่น คำนวณได้สามกับสี่ ก็จะมีเลขสี่ทุกท่านเข้าหลักสิบ หวยออกสองสี่หก งวดก่อนนั้นนั้นก็มีเลขสามไปหลักร้อย งวดที่ออกสามเก้าสอง งวดที่ออกสามห้าสองแนวทางของอาจารย์มีเลขห้าเข้าหลักสิบนะครับ โดยรวมทางเดินเลขของอาจารย์หกงวดหลังสุด หลุดไปหนึ่งนะครับเข้าห้างวด ส่วนแนวทางงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เจ็ดกับแปดทุกท่านเจ็ดกับแปด แนวทางบนมาตัวของแอดระเด่นนะครับ ใครรอใครตาม แคปหน้าจอให้ไวทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางหน่วยล่างนะครับของแอดเซนมี งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณหลักหน่วยล่าง ของแอดเซนมีก็มีเลขหนึ่งนะครับเข้าตำแหน่งหลักหน่วย แล้วก็แถมหลักสิบมาด้วยนะครับนั่นก็คือเลขเก้านะครับหวยออกเก้าหนึ่ง ทางเดินสูตร หลักหน่วยล่างของแอดเซนมี สามงวดหลังสุดนี่เข้าทั้งหมดเลยนะครับ งวดที่ออกศูนย์หกก็มีเลขหก งวดที่ออกสองศูนย์ก็มีเลขศูนย์นะครับที่เข้าตำแหน่งหลักหน่วยล่าง ส่วนแนวทางงวดใหม่นะครับ สิบหก กรกฎาคม แอดเส้นหมี่คำนวณได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง นะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์วันชัยนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกครับ อีกหนึ่งข้อมูล เป็นแนวทางสิบหน่วยล่าง อาจารย์มัดเข้าคู่มาให้ได้ทั้งหมด หก คู่ด้วยกันนะครับ เป็นคู่เด่นล่าง ก็จะมี สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด สอง เก้า สาม เก้า แล้วก็ ห้า เก้า ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางข้อมูลสายใต้ของแอสสอสนามบินน้ำ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์มีแนวทางงวดเก่ามาให้ดูด้วย เห็นว่าหลักสิบของอาจารย์ก็มีเลขเก้า หลักหน่วยมีเลขหนึ่ง มัดแล้วได้เก้าหนึ่งตรงๆนะครับ หวยออกสองสี่หกเก้าหนึ่ง ส่วนแนวทางงวดใหม่อยู่ด้านล่างในส่วนตรงนี้ทุกท่าน สูตรหลักสิบ คำนวณได้สองสามหกเจ็ดแปดเก้า สูตรหลักหน่วยคำนวณได้หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดแปดนะครับ มัดกันได้ตามที่เห็นทุกท่าน ใครชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ก็ แคปหน้าจอไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ เพิ่มเติมอาจารย์บอกว่าเด่นสอง เจ็ด แปดกับเจ็ดนะครับ สูตรคำนวณของแอดสอสนามบินน้ำ ต่อมาจะเป็นชุดสรุปสองตัวด้านบนนะครับของแอดมิดอาจารย์สรุปมาให้เก้าชุดด้วยกัน มีเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สองสอง สองสี่ สองห้า สี่สอง สี่สี่ แล้วก็สี่ห้าทุกท่าน เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นพิจารณาก่อนนำไปใช้ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดมินโอนะครับ เด่นบนตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ทุกท่าน สองตัวบนได้ศูนย์สามชุดเดียว ข้อมูลชุดสามตัวก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นสามตัวด้านบนของ Apple นะครับ แนวทางของอาจารย์ที่ทำได้ก็ตามนี้เลยทุกท่าน วันที่ สิบหก เดือนเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาก็จะเป็นชุดชอบส่วนตัวนะครับ สามตัว ชอบสามชุดนะครับ ก็คือ สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าสอง แล้วก็ เก้าศูนย์สอง ในส่วนข้อมูลด้านล่างของอาจารย์ที่ชอบก็คือ สองเจ็ดสี่เจ็ด แล้วก็ หกเจ็ด นะครับ แนวทางของ Apple มาต่อกันที่แนวทางสามตัวชุดเต็มนะครับของแอดคมครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดคมนะครับใบนี้โครงสร้างสองตัวเหนือใต้ชุดเต็มครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนตรงกลางปรากฏว่าสูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน ไม่มีสี่หกไม่มีเก้าหนึ่งนะครับ ทางเดินเลขของอาจารย์ห้างวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งเข้าสี่ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือนะครับ จัดไปทุกท่าน งวดนี้เป็นงวดที่สิบสี่นะครับสำหรับสองตัวเหนือใต้ชุดเต็ม ต่อมาก็จะเป็นชุดสรุปแต้มของอาจารย์นะครับ แต้มสามตัวเด่น ของอาจารย์ได้สอง สี่ แปดครับตัวรองได้สาม เก้า ศูนย์ ต่อมาครับแต้มสองตัวด้านบนครับ แต้มเด่นของอาจารย์ได้หก เจ็ด แปดแต้มรองได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็จะเป็นข้อมูลด้านล่างนะครับแต้มเด่นล่างของอาจารย์ได้หนึ่ง สาม สี่ แต้มรองได้สอง ห้า หกทุกท่าน แนวทางของแอดคม มาต่อกันที่แนวทางเลขตารางของอาจารย์เสน่ห์นะครับหรือว่า เลขตาราง เอส เอ็น งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ตัวเลขของอาจารย์ที่เข้าก็จะมีหก สี่แล้วก็หนึ่งนะครับ หก สี่นี้ไปด้านบนนะครับส่วนเลขหนึ่งนี้ลงไปด้านล่าง งวดใหม่ก็คือใบนี้ทุกท่าน เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันนะครับทางเดินเลขของอาจารย์ห้างวดหลังสุดก็ตามที่เห็น จัดไปทุกท่านเลขในตารางของอาจารย์แถวบนนะครับ มีหนึ่งกับสามตรงกลางแปด ห้า หก ข้างล่างสี่ สอง วันที่สิบหกเดือนเจ็ดนะครับปีสองพันยี่สิบห้า ส่วนใบนี้อาจารย์ให้เป็นข้อมูลชุดสองตัวมาด้วยนะครับ ตรงนี้ทุกท่าน ก็จะมีศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า แปด เก้า แล้วก็เก้า เก้าตามลำดับเลยนะครับ แนวทางของอาจารย์เสน่ห์ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ